สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาคลายข้อสงสัยของผมอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับเจ้าปูลาวานะ ก็คือเจ้าสัตว์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในไทยนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ก็ จะมาลองคลายข้อสงสัยนะครับว่า สัตว์ขี่ตัวเนี้ย มันทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ซึ่ง ความจริงก็มีน้องๆหลายคนบอกแล้วแหละนะครับ ว่าเจ้าปูลาวาตัวเนี้ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ ก็ ปูลาวาที่ว่าก็คือปูตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับว่า มันทำอะไรได้นะครับ เจ้าปูลาวาตัวนี้เป็นสัตว์ขี่นะ สามารถที่จะหาจับได้จากไบโอมภูเขาไฟนะครับ ซึ่งว่าน่าจะเป็นไบโอมที่หายากมากนะ <laughs> คือแบบโอ้โหนานๆเจอทีนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นเซิร์ฟจีนมานี่ผมเจอครั้งเดียวนะ <laughs> แล้วก็ไม่เจออีกเลยตอนนี้นะครับ มา ก็เจ้าปูลาวานะครับ จะใช้ปลาที่ย่างแล้วนะครับในการจับนะ รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่จับเขานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวลองเป็นโหมดปกติ เขาจะตีเราไหม ก็ เขาเดินหนีอะ นี่นะครับ ถ้าจับเขาได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ร้อนไหม กระโดดขึ้นไป ไฟจะเผาตูดไหมเนี่ย เดี๋ยวดูความแตกต่างระหว่างปูที่จับได้กับปูที่จับไม่ได้นะครับ ปูที่จับได้นะครับ รู้สึกว่าตรงกล้ามของเขาอ่ะ มันจะเหมือนมีอะไรล็อกกล้ามเขาไว้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นปูปกติตัวเนี้ย อุ้ย เฮ้ย นี่อีกหนึ่งความสามารถเลยเนี่ย ผมเพิ่งสังเกต เป็นสัตว์ขี่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยเราโจมตีได้นะครับ สุดยอด คือแบบ ลองดูอีกที ผมเพิ่งรู้ เอ้ย เจ้าวัวตีเราด้วยอ่ะ รอบนี้เจ้าวัวสู้อ่ะ ลูกช่วยพ่อด้วย ตีมัน อ้าว แต่วัวตีเราลดทีละหนึ่ง แพทนี้วัวสู้ด้วยนะครับ มาสิครับ เรียบร้อย ขอบใจมากลูก อันนี้ผมเพิ่งรู้จริงนะครับว่า เจ้าปูตัวเนี้ยมันสามารถที่จะช่วยเราโจมตีได้นะครับ นอกจากจะเป็นสัตว์ขี่แล้วนะ ก็ ถ้าเราใส่อานแล้วนะครับ เขาจะช่วยเราตีหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่อานนะครับ แต่เป็นสัตว์ขี่ของเราแล้วนะครับ เหลือเพียงแต่ให้เราใส่อานเข้าไปปุ๊บ หลังจากใส่อานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปสู้กับวัวดู มาเร็วลูก เขาไม่มา เขาไม่มา อ่ะ นี่ โอ้ย ช่วยพ่อด้วย โอ้ย โอ้โห นิ่งเลยอะ คือแบบ ไม่ได้ช่วยตีเลยอะ เนี่ย หนี หนี นี่ นี่เขาตีเราไม่ได้นะครับ เฮ้ย ผมอยู่หลังปูแล้ว วัวตีผมไม่ได้นะครับ เจ๋งอ่ะ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับ ก็มีอีกหนึ่งความสามารถนะ นั่นก็คือเดินบนลาวานะครับ ก็บอกเลยแล้วกันเนาะ ความสามารถนี้ก็มีน้องๆหลายคนบอกมาแล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะเดินบนลาวาได้นะครับ แต่ถ้าตอนที่ยังไม่ได้ใส่อานเนี่ย เขาสามารถที่จะช่วยเราตีได้นะ เดี๋ยวผมเอามาปล่อยเพิ่ม เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยปูลาวาดูนะ ถ้าปกติเนี่ยเขาจะไม่ตีเราเนาะ เดินผ่านเฉยๆนะครับ คลิกขวาไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ให้ปลาย่างได้นะครับ ปลาสดไม่ได้ลองนะ โอเค ถ้าเราไม่ได้ใส่อานนะครับ ก็จะเป็นสัตว์ช่วยเราตีได้นะครับ เหมือนสัตว์เลี้ยงเหมือนหมา เหมือนหมาบ้านอะ เราสามารถเอาอานออกได้หรือเปล่าออกได้นะ ได้ป่ะเนี่ย ใช่ไหม ก็ออกแล้วนี่ ออกละ โอเค ไม่มีอานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีกับปูลาวาปกติดู อ้าวตัวนี้เขาไม่ช่วยตีอ่ะ โอ้ย โอ้โห ตีเราไฟไหม้ด้วย <laughs> ถอย เฮ้ย จะตาย โอ้โห เรียบร้อย เกิดใหม่ ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้คราวนี้ <laughs> อันนี้คือยังไม่ได้ลองเดินบนลาวาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ เฮ้ย เสียงดนตรี น้องๆได้ยินเสียงดนตรีไหม ผมคิดว่าเสียงดนตรีมาจากด้านนอกนะครับ มันเป็นเสียงดนตรีในเกมนะ โอ้เพราะมาก เรากลับมาถึงแล้ว เก็บคืนก่อน โอเค ก็ เอาอานออกแล้วขี่ไม่ได้นะครับ ต้องใส่อานคืนเข้าไปนะ แต่ อานมันก็ยังอยู่บนหัวเขานะครับ เหมือนบั๊กอะ ถ้าเราออกอะมันก็ยังอยู่บนหัวเขานะครับ มา คุณสมบัติต่อไปนะครับ อย่างที่เคยบอกก็คือเดินบนลาวาได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกัน โอเค ลาวาไม่นิ่งเลยอ่ะ โอเค งั้นเอาไว้อย่างนี้แหละ เราจะได้ลองดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดลาวาไม่นิ่งเนี่ย เขาสามารถที่จะเดินได้หรือเปล่านะ เหมือนเขาจะโดนไฟไหม้อะ แต่แบบไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา ถ้าเราไม่ได้ขึ้นล่ะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดู อึ๊บ อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับ ก็โดดเหย่งๆ อยู่ในบ่อลาวา นี่ถ้าเราขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ขึ้นแล้วก็เดินผ่านลาวาไปนะครับ แต่ต้องเดินเอียงเอานะ เขาไม่สามารถเดินไปด้านหน้าได้นะครับ แบบเนี้ย ตรงนี้คือจุดที่ลึกนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ในตอนนี้เป็นจุดที่ลึกนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ลาวาเชี่ยวนะ แต่ก็ไม่ไหลนะครับ โอเค สุดยอด นะ คุณสมบัติเห็น ตอนนี้เห็นคุณสมบัติแล้วนะครับ 3 อย่างนะ เป็นสัตว์ขี่ได้นะครับ เดินบนลาวาได้นะครับ แล้วก็ เป็นสัตว์ช่วยเราตีได้นะครับ เหมือนสัตว์เลี้ยงอ่ะ ดีอ่ะ ตีตัวนี้ มาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห เดี๋ยว <laughs> คือแบบ ทำไมตีเบาจัง ตีลดแค่10เองนะครับ แต่เป็นสัตว์ที่ตีเบานะ หรือเขาอาจจะโดนล็อกกล้ามหรือเปล่า มันก็เลยตีเบา ไอ้ตีมัน ลูกพ่อไปลุย ไปลุยมันเลยลูก จัดการ ตายแน่นอนรอบนี้ <laughs> ปูเราเนี่ยแหละตายแน่นอน <laughs> โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับ สัตว์ขี่ปูลาวานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มันจะมีความสามารถอื่นอยู่อีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ความสามารถของการช่วยตีของเขาเนี่ย อันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตนะ <laughs> เขาดำลาวาเลยอะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะทำไมเขาวิ่งเร็วจังอะ พอเวลาเราขี่อะ วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม กระโดด ปึ๊บโอ้ไม่มีอะไรนะครับก็ แค่นี้ละกันเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม